ครับคุณผู้ชมครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอการยืนยันตัวตนนะครับว่าเราเปิดบัญชีเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราจะลงทะเบียนเข้าร่วมการแข่งขันการเทรดทำอย่างไรทำตามผมนะเอ่อโอ้ <laughs> นะครับว่าจะเปิดแอป xm ทิ้งเอาไว้ลืมไปเลยเทรดอยู่นะครับตอนนี้แหมบวกบวกลบลบไปยี่บวกอยู่สี่สิบเหรียญไม่ปิดกลับมาเป็นไงครับลบอีกแล้วแหมคุณจะบ่นอะไรครับไปกันที่แอป xm เลยครับนักลงทุน เอ่อสมมุติว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับนักลงทุนเราเปิดบัญชีกันเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนักลงทุนก็น่าจะจำเลข เอ็ม ทีโฟร์ของนักลงทุนได้เดี๋ยวสักครู่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอ
นักลงทุนก็น่าจะจำในส่วนของตัวเลข เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ ของนักลงทุนได้จำรหัสเทรดได้ถูกต้องไหมครับสิ่งที่นักลงทุนจะต้องทำต่อไปเนี่ยก็คือว่าเราจะไปที่ ไลน์ นะครับนักลงทุนครับเราไปที่ ไลน์ นะ เราไปที่ ไลน์ ของเราเองเนี่ยแหละหลังจากนั้นเรากดเพิ่มเพื่อนเลยเพิ่มเพื่อนแบบนี้นะครับนักลงทุนจำได้ไหมนะครับเราจะทำการแอดไลน์ ไอ ดี ที่ชื่อว่า เค พี ที อาร์ เอ ดี อี เค พี Trade แบบนี้นะครับนักลงทุนกด Search เลยครับมันก็จะเป็นไลน์ของกระผมเองครับที่เอาไว้ใช้รับสมัครนักลงทุนที่ใช้บริการกับ Broker xm แล้วอยากจะเข้าร่วมการแข่งขันนะนักลงทุนก็กดคำว่าแชทไปเลยครับกดคำว่าแชทสิ่งที่นักลงทุนจะต้องแจ้งเขาก็คือหนึ่งเลขที่ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ ของนักลงทุนประเภทบัญชีอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับสองก็คือเซิร์ฟเวอร์ครับนักลงทุนครับนี่เซิร์ฟเวอร์พิมพ์แจ้งเข้าไปแบบนี้นะผมก็ Copy แล้วก็มาวางอันนี้ทำเป็นตัวอย่างอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็ตัวที่สามก็คือเป็น read only password ครับเอ้าคุณเราไปแจ้งรหัสเขาแบบนี้เขาก็เข้ามาพอร์ตของเราได้สิครับ ถูกต้องครับ ทางทีมงานของผมนั้นรวมถึงตัวผมเองจะสามารถเข้าพอร์ตของนักลงทุนได้แต่มันจะเป็นพอร์ตที่เอาไว้ใช้ดูเท่านั้นนั่นหมายความว่าทุกๆคนใครก็ตามที่มีรหัสนี้จะสามารถเข้าดูพอร์ตของนักลงทุนได้แต่จะไปกด buy กด sell กดอะไรของนักลงทุนเนี่ยไม่ได้นะครับได้แค่ดูอย่างเดียวอ่ะแล้วดูทำไมคุณครับดูเพื่อทำการติดตามผลการเทรดว่าเป็นอย่างไรบ้างจะได้ใช้ในการตัดสินครับนักลงทุนอันนี้คือสาเหตุหลักนะหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราได้ทุกอย่างมาแบบนี้แล้วเรากดส่งเลยครับแบบนี้เลยนะเนี่ยเรียงกันแบบนี้เลยนะครับเว้นวรรคให้หน่อยก็ดีนะมันมันง่ายต่อการ Copy ของเจ้าหน้าที่ดีครับบางท่านถามคุณคุณเดี๋ยวก่อนครับผม ไม่เข้าใจครับไอ้รหัสรหัสเทรดตรงนี้คือมันยังไงนะมันเป็นรหัสเทรดของพอร์ตผมเหรอไม่ใช่ครับ ไม่ใช่รหัสเทรดจริงๆของพอร์ตนักลงทุนนะเขาเรียกรหัสตัวนี้ว่า read only password หรือว่าเป็นรหัสที่นักลงทุน จะต้องสร้างขึ้นมาใหม่ครับเพราะมันจะสามารถเอาไว้ให้คนอื่นเนี่ยสามารถเข้าไปดูพอร์ตของเราได้อ้าวแล้ว ผม เอ่อยังไม่มีรหัสตรงนี้ไปทำที่ไหนคุณครับอ่ะทำตามผมนะอันดับแรกเลยเรากลับไปที่เอ่อแอปพลิเคชัน xm เหมือนเดิมก่อนนะครับล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับนักลงทุนผมขอดูก่อนนะเดี๋ยวขอล็อกอินก่อนจุ๊บ ล็อกอินเสร็จแล้ว เรากลับไปแบบนี้ครับนักลงทุนเรากลับไปที่หน้าปุ่ม Home เลยนะ อันนี้คือการเข้าแอป XM นะครับอ่ะพอเวลาอ่ะเรากด XM ด้านบนก่อน อ่ะไม่ใช่ เดี๋ยวสมมุติว่าบางคนทุกคนเนี่ยเข้าแอปมาแบบนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหม สิ่งที่ผมจะต้องทำเนี่ยก็คือการกดตุ่ม สาม ตุ่มตรงนี้ด้านบนนะ เรากดคำว่า member areas ครับตัวนี้ member area ตรงนี้ครับสีเทาๆนะ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วหลังจากนั้นนะครับนักลงทุนครับ เราก็เลือกเลย เมื่อกี้นี้เราใช้บัญชีตัวไหนครับอ่ะสมมุติว่ามันมันเป็นตัวเลขตัวนี้แล้วกันนะครับ แต่จริงๆแล้วเมื่อสักครู่ที่เราพิมพ์ในไลน์เนี่ยมันไม่ใช่เลขตัวนี้หรอก แต่ผมทำเป็นตัวอย่าง เราจะกดตุ่ม สาม ตุ่มครับสีฟ้าๆตรงนี้กด หนึ่ง ครั้ง หลังจากนั้นครับนักลงทุนครับเลื่อนลงมาเลย จะเจอคำว่า change password นะครับ ตรงนี้สีเทาๆเห็นไหม เรากด หนึ่ง ครั้งนะครับอ่ะกดได้เลยครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาลักษณะประมาณแบบนี้ให้ครับนักลงทุนครับ นักลงทุนจะเห็นว่าตุ่ม สาม ตุ่มตรงกลางเนี่ยมันมีคำว่า profile password มันคืออะไรคุณครับ profile password จะเอาไว้ใช้ในกรณีที่นักลงทุนต้องการล็อกอินเข้าเว็บไซต์ XM หรือว่าล็อกอินเข้าแอป XM นะครับ มันจะไม่ใช่รหัสที่เอาไว้ใช้เข้าบัญชีเทรดของเรานะ แต่บางคนก็จำง่ายๆเหมือนผมเนี่ยจำง่ายก็คือผมจะตั้งรหัสทุกตัวเนี่ยเป็นตัวเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้จำง่ายหน่อย แต่ถ้าเพื่อความปลอดภัยก็อย่าลืมนะ Profile Password เอาไว้ใช้เข้าเว็บ xm ดอท คอม ส่วนตัว Trading Account Password ตัวนี้คือบัญชีเทรดของนักลงทุนจริงๆครับ ที่สามารถเข้าไปกด buy กด sell กดซื้อกดขายได้ แต่นักลงทุนเพิ่งจะเปิดบัญชีไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นคงจะไม่มีใครลืมนะ เปิดบัญชีปุ๊บลืมรหัสปั๊บเลยนี่ไม่น่าจะใช่ครับ แล้วตัวสุดท้ายนี่คือตัวที่นักลงทุนจะต้องทำให้ผมคือ read only password เรากดคำว่า read only password ครับ เอ็ม ที ไฟว์ password เนี่ยมันคือรหัสนะครับนักลงทุนครับที่นักลงทุนเพิ่งจะเปิดบัญชีไปนั่นแหละ คือรหัสพอร์ต เอ็ม ที ไฟว์ เอ็ม ที โฟร์ ของเราเหรอคุณตัวจริงๆน่ะเหรอ ใช่ครับ ต้องใส่ตัวจริงๆก่อน หนึ่ง ครั้งนะ แต่ของผมจะไม่ได้ใส่นะทำเป็นตัวอย่าง หลังจากนั้นนักลงทุนครับ new read only password ตัวนี้แหละคือตัวที่นักลงทุนจะต้องตั้งให้ผม เอาเป็นอะไรก็ได้ง่ายๆครับ เอาเป็นที่นักลงทุนคิดว่าผมจะพิมพ์ง่ายแล้วกัน เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะเข้าไปทำอะไรพอร์ตนักลงทุนได้นะ read only ก็คือดูอย่างเดียวเนี่ยแหละครับ รหัสเอาไว้ใช้ดูอย่างเดียวไม่มีใครทำอะไรพอร์ตนักลงทุนได้ ดังนั้นตั้งง่ายๆผมก็พอแล้วเอาเป็นตัวใหญ่ก็ได้เอาเป็นสัก G นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอากดผิดแล้วผม ห้า หก แล้วก็ใส่เครื่องหมายตัวแปลกๆหน่อย at ก็ได้ตัวนี้ชึบ at sign นะ สิบถึงสิบห้า เอาความยาวไม่พอเอาใหม่เอาใหม่ครับ เอาเป็นอะไรดีครับ H E N หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เติม at เข้าไปหน่อย หนึ่ง ตัว at sign นะครับที่เป็นตัวหนังสือพิเศษ ด้านล่างก็ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ H E N E N นี่ตัวเล็กครับนักลงทุนตัวใหญ่ตัวเล็กด้วย แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลังจากนั้นกด add ถ้ามันเขียวทั้งสองตัวแปลว่านักลงทุนพิมพ์รหัสได้เหมือนกันแล้วทั้งคู่เลยนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าผมทำถูกต้องแล้วถูกไหมคุณ ใช่เลยครับ นักลงทุนก็กด update password หลังจากนั้นเมื่อนักลงทุนได้ read only password แล้วสิ่งที่นักลงทุนจะต้องทำก็คือ กลับมาพิมพ์ตรงนี้เนี่ยให้ผมนั่นแหละ แค่นั้นเองกดส่ง แล้วก็พิมพ์บอกไปด้วยว่าลงทะเบียนแข่งเทรดครับ ผมหรือว่าเจ้าหน้าที่ซึ่งก็คือผมนั่นแหละครับ ก็จะไปทำการตรวจสอบว่า เอ๊ะเลขบัญชีนี้เนี่ยขึ้นตรงกับผมเลยหรือเปล่า ถ้าผมแจ้งว่า อ๋อ ผ่านแล้วครับคุณครับ นี่ เขาจะเขียนว่าบัญชีลงทะเบียนเรียบร้อย จะมีการตอบกลับแบบนี้ ถ้าได้รับการตอบกลับแบบนี้แปลว่านักทุนสามารถแข่งเทรดได้เลยครับ เริ่มเทรดได้ตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปเลยนะ ง่ายๆแค่นี้แหละครับทุกท่านครับ โอเคนะครับ ถ้านักทุนเข้าใจตรงกัน ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอ้ และอย่าลืมทุกคนที่ลงทะเบียนการแข่งแล้วต้องได้เข้ากลุ่มเทรดนะ นักทุนแจ้งแอดมินด้วยว่า ขอเข้ากลุ่มเทรดด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เข้ากลุ่มเทรดก็ต้องรีบแจ้งเพื่อรับสิทธิ์ครับ เพราะว่าในกลุ่มนั้นจะมีการรายงานข่าวสารมีอะไรที่คอยอัปเดตให้กับนักแข่งตลอดเวลาครับ จะได้ไม่มีค่าบริการรายเดือนนะ ฝากกันไว้ด้วยครับ ซึ่งแอดมินจริงๆก็คือผมเนี่ยแหละ อาจจะตอบช้าบ้างกรณีที่ติดไลฟ์สดหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ ไปแล้วครับนักทุน